อยากจะเหงา
ไอ้ก้า Over ปะวะ
ความไปถึงเธอผ่านไลน์
ฮะ
ข้างล่าง
ไม่ใช่พี่
แล้วก็ผ่านไปมันวน
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่เวลลี่พี่
เวียนไปอยู่อย่างนั้นเมื่อไรจะส่งมาหาตอนย้อน
อ๋อ เพื่อนเราอยู่ไหนวะมึงเช็คกลุ่มเพื่อนดิ
ตอนย้อนตาตอนย้อนตอนย้อนตอนย้อน เออ โอ้ย
แล้วมึงดูพี่พก
หา บ้างนะ
เอา ไอ้ยขอโทษกูเรียกมึงก้าใช่ไหมเมื่อกี้
ใช่พี่
ขอโทษดีที่มีแค่สองคนเมื่อกี้เพิ่งออกมาเราเพิ่งออกเทสมา
ริมหากันสองคนคืนนี้โอเคมะใครคนไหนที่คิดจะแน่ไม่ต้องมาแย่งผมเกมไม่ให้
ใช่พี่ แซมอยู่ครับพี่
<laughs>
คุณโซเซซัดผมเคนรักคุณมั่นใจได้เลยนะว่าตอนนี้ผมพร้อมจะเทรักเป็นคนชอบก้าวขาเพราะผมไม่ชอบก้าวหน้าใครที่ไหนจะยุ่งมาเลยผมพร้อมห้าวมากอยู่กับผมนะครับตอนนี้ผมร้องเข้า
เออชอบก้าวหน้า
ผมพี่ยังไป
ข้างผมไม่ชอบเข้าหลังก็เพราะผมรักเข้าฟ้า
เลี้ยว
บางคน
พีเตอร์มาอีก
จะเก็บตังค์หาเงินแล้วก็รีบแต่งจะรับเหมาก่อสร้างทำงานตามเพลงตามนู่นตามนี่เธอทุกวัน
อยู่ลานมาร์เก็ต
all day จะทำทุกอย่างให้มันมีตังค์จะซื้อเบนโกโก้ก็ไปรับเธอเธอเลิกเรียนกี่โมงจะพาไปทะเลโซซัสโซเซพากันไม่อยู่ที่พาที่ช่วงเวลาดีๆที่อยากจะมี มีกับใครบางคนที่คอยห่วงใยกันอยู่เสมอ ไม่ต้องพูดคำหวานใดๆให้ฉันได้ยิน เพียงต้องการให้เธอ
นั่งชิวอยู่ริมหาดทรายนั่งยิ้มเมื่อจากไปดันไปคิดถึงอยู่แต่เขาไอเราไม่อยากจะเหงาความไปถึงเธอผ่านไลน์แล้วก็ผ่านไปมันวนเวียนไปอยู่อย่างนั้นเมื่อไรจะส่งมาหา เออ C to the N to the I N E O O O
หนาววะ
O
รั่วกู ช่วงนี้ผมทำอะไรแต่ละรั่ววะ เดี๋ยวอัพโหลดอัพรูปให้ดู รั่วจัดเลย ผมโทษละ
เมื่อคืนเหงาเกิ้นนั่งวาดรูปเต้ากวินหลับ
เออ ปะเดี๋ยวรถดีกว่า รั่วผมบอกแล้ว ช่วงนี้ทำอะไรรั่ว
พี่โชว์ไปพี่โทนี่เลยพี่
รั่ว รั่วปะล่ะบอกแล้วรั่วช่วงนี้ทำอะไรรั่วหมด โดน Over ตีตลอดไปแล้วมั้งกู อย่าลืมไปสมัคร Binance กันด้วยนะครับแล้วก็ ตอนนี้มีกิจกรรมแจกเสื้อนะครับทุกคน อย่าลืม ผีว่าแฟนน่ากลัวไหมน่ากลัวไหมล่ะคิดว่า แต่เมื่อคืนเหงาเกินนะวะ <laughs> ขอบคุณมากนะครับสำหรับรูปน่ารักที่สุดขอบคุณนะครับ
อันนี้ก็ไม่เอา ใส่แว่นนั่งเก็บตรงตอนเขาเก็บตังค์ทำหน้างงอันนี้ไม่เอา
พี่โตเดี๋ยวครับ
นะครับ
ทำตัวเป็นจิโกพูลวิลล่าไปที
ทำอะไรอ่ะ
ไม่รู้พี่มานั่งฟังเพลง
หนึ่งหารกันสามสิบห้า
ไม่ได้ทำอะไรเลยเพื่อน
เราเจอว่ามันปะ
ไอเลี้ยงเพื่อนเล
พี่โชคสวัสดีครับ
พี่พี่โทสวัสดีค่ะพี่
สวัสดีครับเจอพวกมันปะ
ค่ะ
ไม่เจอ
อ๋อให้กูไปต่อยเรือเหมือนกันเฮีย
เออต่อยปะ
ไปมาไปซ้อมไหม
ไปปะเดี๋ยวไปไหม
ต่อยเหมือนกันไอ้เหี้ยช่วงนี้ขาแข็งได้
ไปต่อยไฟด้วยเอ้ยไปออกที่เดิมไปออกที่เดิมไปออกที่เดิม
โอเคครับ
ไอ้แพ้อย่าพูดไอ้เหี้ยแซมไอ้สัตว์
ไอ้ก็ไอ้ กล้ากล้ากล้าที่จะไปด้วยกันเปล่า ไม่พวกมึงกล้าที่จะไปด้วยกันไหมกล้าที่จะไปด้วยกันไหม
กล้าไป กล้าไปพี่กล้าไป
ไอ้ตอนเดี๋ยวพี่ไปทำเทรนนิ่งแล้วก็
ขาแข็งไปสัตว์กูถามแค่นี้แหละ
โอเคพี่
ไปเซิร์ฟไหนพี่
เซิร์ฟเราเซิร์ฟเรา boxing
เซิร์ฟซ้อมล่าสุดใช่ไหม
boxing
ใช่ใช่
boxing
boxing
boxing โอเค boxing เรื่องไปมา ออกนู่น
เชี่ยมันผิดว่ะ ไม่น่าเรียกแม่งเลยน่าเรียกแม่งสั่นเหมือนเดิม เฮียเรียกกล้าทำเฮียวะ เออจริงๆเรียกไอ้ซันอยู่แล้วไง อ่ะประสาทแดกไว้เหี้ย
ไอชนไอสัตว์ใครชน เหี้ยนึกว่ามีใครชนเหี้ย ไอหายอยู่ตาตุ่มเลย
เรียกช่างเหรอเรียกช่างเหรอ ซ่อมก่อนค่อยเก็บ เออเมื่อคืนไปต่อยมา เออออกประเทศดีกว่า
รถเหรอ
รอก่อนรอรอช่างซ่อมก่อน
ไอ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 เรื่อง ไอเรื่อง ไอเรื่อง เดี๋ยวสอนขาแข็ง
เอาเลยแบบเข้ามาเลยไม่อะไรเลย
เฮ้ยโอเวอร์อยู่แลนแดงเพื่อนโอเวอร์อยู่แลนแดงทุกคน
แล้ว
แล้ว
เอ้ยผมของอยู่ตู้หมดเลยนะ
ฮะ
แต่สิริรอดมาแล้วมาไล่สิริแต่มันแต่สิริรอดมาแล้ว รอดแล้วรอดแล้ว
ใส่แม่งดิกูเหี้ยอะไรอ่ะ
เล่นเล่นหรือครึ่งได้ไหมเลย
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเก็บของ
เมื่อวันตายได้
เนี่ยมี pickaxe อยู่ในตัวที่ขุดเหมืองอยู่แปดอันในตัวเอาไปฟาด
แล้วกูมี lockpick แค่นั้นแหละฟาดแม่ง
มากูหมัดอะแค่นั้นพอ
ไม่ไม่ต้องห่วง
เอ้ยผมรู้พี่ไหว
เดี๋ยวกูเปิดไอ้นี่ด้วยเฮียเปิดเปิดสุขาศึกษา
ไม่ไม่ต้องห่วง
เลยนะ
เปิดสุขาศึกษา
แซมเปล่าเลยน้อง
ดูดิ
ครับพี่กระเป๋าห้าร้อยครับพี่
สห้าร้อยคือไม่สห้าร้อยคืออะไรวะ
อุลตร้าแมนซะน้อง
เป่าสห้าร้อย
กูด้วยกูด้วย
ไอ้กูขอด้วยดิ
หมดแล้ว
น่ารักไม่เท่ากัน
เออ
เออไปมันนะ
อ่ะพี่กระเป๋าอะไรพี่กระเป๋าอะไร
เลขสิบ
ไอ้คุณ
แค่คำว่ารักไม่เท่ากันอ่ะ
โอ้ยเฮียบุคคล
มึงมึงให้เขามาทำไมอ่ะมึงบอกเขา
ไอ้นี่เพื่อนกูเป็นตัวตลกเหรอวะกูถามแค่นี้แหละ
แล้วมันคุยอ่ะน้องกูอ่ะ
ไอ้
เฮ้ยเรียกอะไรเรียกอะไร
เกินไปแล้วไอ้สัตว์
พี่โชว์เลขอะไรพี่เอาไว้ฟาดมัน
ฮะไอ้ไอ้เหี้ย
หกหนึ่งเก้าเพื่อน
ขยะมึงพูดมันดิ
อะอะไรนะพี่
มึงพูดมันดิว่ามึงพูดอะไร
ไปเลยไอ้เรื่องก็ว่ากันเลยว่ามันจะด่าเราไหม
เหมือนจะอยู่ข้างกูแต่กับ <coughs> มึงพูดอะไรอะพี่
เออ
แล้วแต่นะ
แล้วแต่นะ
ไม่ผมบอกพี่หรอพี่เรือง
ไม่ชอบก็แล้วแต่แล้วแต่ชอบไอ้สัตว์
เอาไอ้ขยะมึงด่ามันน้องพี่น้องรัก
ไอ้เหี้ย
มัน
มันเหรอ
ใครมา
เอ้ยโอ้มาเอ้ยไอ้สัตว์มึงเห็นมั้ยน่ะ
มาก
กูลงน้ำดิรอยเหี้ยมันมีไม้ไอ้สัตว์
ชนคนเลยเหรอโอ้โห
ซิลิลิงลาลาลา
แม่รู้เยอะสุดๆอ่ะกูก็ชอบแม่งเลยว่ะ
เออจริงพี่ โคตร
พี่เขารู้เรื่องอะไรวะว่าเราอยู่นี่ผมอยากรู้วะ
ฟ้า
เฮ้ยเลี้ยงเลี้ยงไปด้วย
ไอ้เธอมีใจ บอกตาตาไม่เป็นไร
ไว้ได้
เรามาทำลายกันไอ้เลี้ยงไป
ไปเลยไปเลยไปเลย
ไอ้เลี้ยงกูมีปืน ไอ้เลี้ยงกูมีปืน
กาย
เออมันไป
ไอ้ตาโดน
ไอ้เรื่องเรามีปืนถ้าใครขึ้นเยกิวยิงได้แต่มีปืนทำไมแม่งรู้เยอะจังวะไอ้ชนะเบื่อวะไอ้เหี้ย
งงอ่ะแม่งอย่างเยอะเลยจ้า
เออวะ
เฮ้ยพวกเรา
เฮ้ยพี่พวกเรายัง
เฮ้ยแล้วใครว่าแล้วแล้วว่ายกลับไปทางนู้นทำไมวะ
ไม่ตำรวจมาตำรวจมาตำรวจมามึงถอยไปดิมึงถอยไปดิมึงถอยไปดิ
มันได้นะเว้ย
เฮ้ยมึงเข้าไปใกล้มันยิงไม่ได้ยิงไม่ล่วง วิ่งมาในสัตว์
มีคนตกน้ำคนนึง
มึงโดดลงน้ำดิไอ้ซันมึงโดดลงน้ำดิ
โอ้พี่เฮ้ยมึงไปคุยกับพี่เขาหน่อย
เวลาลิง
มึงไปคุยกับพี่เขาดิ
เฮ้ยเมื่อกี้มันบอกอะไรนะเมื่อกี้มันบอกอะไร
ไปคุยกับพี่เขาดิไปคุยกับพี่เขาดิ
ว่าอะไร
ไม่แล้วแล้วไอ้คนสองข้างหลังเนี่ย
เอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่องใครใครจะขึ้นบันไดบ้างจะขึ้นบันไดโอ้ยจะขึ้นเหรอ
จมน้ำตายไอ้อาร์ตโดนปืนยิง
เรื่องหนึ่ง
นอนว่าน้องแม่ท้องวันชาง
ตกตก
พี่ดาขอ
มึงไปดูเรือขวา
แล้วก็
มึงไปดูเรือขวา
ไอ้เหี้ยเจอปากมาตายตอนนั้นไอ้เหี้ยนี่ต้องโดนปากมาตาย
ไม่ลงอ่ะ
ไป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 แล้วไป
ไอ้ซิเลีย
ไปเออสิริรอด
เนี่ยพี่เรารอแล้ว
สุดท้ายไงมันจะอุ้มไปก็อุ้มไปเฮียมันไม่มีอาวุธอยู่แล้วพวกเราอะ
เออ ไม่มีก็เหี้ยอะไรไอ้สัตว์แล้วปืนกูอะ
เอาพี่เหรอ
ไอ้เหี้ยแล้วกูยิงปืนปืนปลอมมั้ง
โอ้มี
นั่นในตัวไอ้ย่า
เอาชีวิตไอ้เฮียแค่นั้นแหละพวกกูอะ
ตอแหละเมื่อกี้มึงโดดลงน้ำก่อนเลยเฮีย
ไอ้เหี้ย
ไม่กูคนสุดท้ายเลยเฮีย เยัดแม่พวกโดนชนตกน้ำกันหมดเลยอะไอ้เฮียกูคนเดียวไอ้เฮียนายลงมาหวด
เอ้ยไปเมืองแล้วไปพักดีกว่าวะเอ้ยไปเข้าไปเกาะแล้วไปพักเถอะ
ไป
ไป
มันรู้รู้แบบรู้แบบรู้รู้ทางหนีที่ไล่พวกเราอะ
กูว่าถ้าเรา ได้นะเว้ย
อะไรนะ
รู้มีเหตุผล
กูว่าเรากลับไปที่เดิมมึงกูว่ามันไม่น่าตามเราหรอก
ไม่สัก
ไปไหนอะ
กลับไปที่เดิม
ได้แล้วแต่
มันไม่น่าอยู่ที่เดิมหรอกมึงเชื่อกูดิ
ไม่อยู่มันไปหมดแล้ว
ไอ้เหี้ย ออกมาแล้วมา
โอ้โห บานเลยอะ มึงดูดิบานเลยอะ
มึงตาฝาด
บอกแล้วมันมัน
เออพี่ตาฝาดแล้วบอก
มันมันตามมันตามมันตาม
เออ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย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 
ไอ้เหี้ยขยะเอ้ย
เฮ้ยมึงไปนั่งเจ็ตสกีไปแซม
เออไป
พี่ซันพี่ซัน
ไอ้ไอ้ตอนเอามันไปด้วย
เดี๋ยวนี้เป็นนักขับสปีดโบ๊ทเก่าปะวะ
รู้เยอะเหลือเกินไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ๋อสิริไหนอะ
หนูอยู่ท่าเรือฮะแอบอยู่ตรง
กลับมาท่าเรือเพื่อน
ตู้คอนเทนเนอร์
แอบไปเลยสิริแล้วก็ไปพักเลย
ได้ครับ
ถ้าสมมติเขาตามหาเราไม่เจอเราสักระยะหนึ่งก็ออกได้เลยครับ
ได้ครับผม
โอเคครับ
พี่พี่เจอกันที่นู่นใช่ไหมพี่ไปมะ
ใช่เดี๋ยวเจอที่นู่นไปไปไปเจอนู่น
ได้ครับโอเคครับ
ฮังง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 ังกูอยากแบบถ้าสมมติพวกเราอยู่ครบนะตอนนี้แล้วพวกมันเหลือมีอยู่แค่นั้นนะสัตว์
โอ้ยช่างมันเถอะเพื่อน พอเราอยู่เขาเขาไม่อยู่ไง
เออ
เมื่อวานกูพูดจริงๆนะเดี๋ยววันนี้แม่งเจอกูขับเรือทั้งทั้งทางครับไม่ไปไหนละ เชี่ย เจอเรื่องบังเอิญมาเมื่อกี้ถ้ากูไม่ขึ้นรถกูตายกูบอกให้ไม่ยุ่งไปแล้วนะเมื่อกี้กูอยู่กลางท้องทะเลนะ
แต่ว่ามันล่าไม่ได้ไหมตำรวจเยอะ
เชี่ยหนาวเลย
โยมึงอยู่ในเรือปะเนี่ย
โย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 
ก็ไม่ได้ว่าอะไรก็แค่สงสัยผมสงสัยก็แค่สงสัยก็ต้องสงสัยดิ
ก็นั่งแดกกำลังเพลินแล้วประมาณตีสองแดกกำลังปิ้นมันกำลังคึกขนองเหล้ายาปลาปิ้งพร้อมสับกับเพื่อนพ้องนั่งคุยสนุกเฮฮาโดยที่ไม่ได้ไตร่ตรองมองไปหน้าประตูก็เห็นลูกเสือสามตัวลูกเสือสองขาห้ามีบวกบนหัวลูกเสือพวกนี้หน้าตาน่ากลัวลูกเสืออะไรวะพกปืน
ไม่น้อง กำลังไปกำลังไปถึง
กลัวนะกลัวกลัวชิบหายแล้วเนี่ยกลัวนะกลัวจนหัวใจอ่อนเพลียกลัวแค่ไหนคิดดูฮะไอเย็นเฮียดีเจแม่งใช้ได้เขาเปิดเพลงหน้าดิ้นผมแดนก็อยู่กระจายแดนซะจนเกลียวปลิ้นบางคนมือถือรถหายแดนจนเสียทรัพย์สินดิ้นซะจน
ผมคิดว่าถ้าผมออกช้าแม่งเจอแน่
พี่เชื่อไหมอ่ะมันมาอีกแล้วครับท่านไอ้ลูกเสือสองขายืนสนทนากัน
เจองูไอ้สัส
เฮียก็ก็มันเอาเอาผมไม่ลงกับผมกับเพจเลยอะ
ปะ
แต่มึงก็สดเกินนะไอ้เหี้ยกูรออยู่ข้างหลังมึงเสือกขึ้นไปเบิก
แม่งเอาไม้ผู้หวดกูเลยไอ้นายอ่ะ
เออเฮียขึ้นไปเบิกไอ้สัส
กูนั่งอยู่ดีๆเสือกมาไล่กูทำไมกูเต้นกำลังมันเสือกมาไล่กูทำไมจีบหญิงกำลังเพลินเสือกมาไล่กูทำไมกูไม่อยากกลับบ้านเสือกมาไล่กูทำไมกูนั่งอยู่ดีๆเสือกมาไล่กูทำไมกูเต้นกำลังมันเสือกมาไล่กูทำไมจีบหญิงกำลังเพลินเสือกมาไล่กูทำไมกูไม่อยากกลับบ้านเสือกมาไล่กูทำไม
เจอกันที่นู้น
ใส่หมวกคุณตะโกนว่าพกปืนผมตะโกนว่าจุดยืนคุณตะโกนว่าส้นตีนผมตะโกนว่า